วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะฮะตัวรถรางเปล่านะที่ยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวจะมาออกแบบนะฮะตอนนี้ชิ้นส่วนนะจะมีชิ้นส่วนด้านหน้านะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านใหญ่1ชิ้น2ชิ้นนะฮะแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็มีด้านหลังนะครับซึ่งปกตินะจะเป็นสีพื้นนะอย่างเช่นสีขาวสีเหลืองสีแดงแล้วแต่ที่ลูกค้าจะกำหนดเลือกนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาออกแบบนะอาจจะใส่รูปภาพนู่นนี่นั่นนะครับ ภายในรถรางแล้วออกแบบให้แล้วก็มาติดจริงนะเดี๋ยวมาดูนะติดจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมเราติดรูปแบบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ลูกค้าสั่งมาเป็นลายดอกไม้นะหรือใครอยากจะได้ลวดลายที่มันแตกต่างจากนี้นะเป็นรูปสถานที่ท่องเที่ยวโลโก้อะไรต่างๆสามารถออกแบบแล้วมาติดได้แบบนี้เลยนะจริงๆคันนี้เป็นสีขาวธรรมดาปกตินะครับ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every